ก็มาชมสวนกัน ก่อนที่จะรดน้ำต้นไม้ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าๆนะคะ แต่วันนี้ดูแล้ว พระอาทิตย์ต้องขึ้นทางนี้นะ ไม่เห็นเลยค่ะวันนี้ ไม่เห็นเงาเลย เนี่ยต้องขึ้นตรงเนี้ย นะ ไม่เห็นเงาเลย ก็แปลว่าวันนี้จะเป็น อากาศดีและโอกาสดีของแม่อ้อยนะคะ ที่จะได้ ลุยสวนเต็มที่โดยที่ แดดไม่ร้อนมาก ส้มโอ ส้มโอสีแดงมาสั้นพี่น้อง มากหลาย บงนะคะแมงบง นอนนี่ชอบมากนะ ตระกูลมะนาวเนี่ยตระกูลมะนาวส้มโอ ยอดอ่อนเมื่อไหร่นี่จบเลยนะคะ แก้วมังกรเนาะ ไม่ตายแต่ก็ไม่โตสักทีนะไม่ซีเรียสกับเขาค่ะ อยู่ไปเรื่อยๆนะลูก อยากโตก็โต ไม่บังคับ นี่ไอ้ใจดี <laughs> กระเจี๊ยบเขียวค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาออกดอกสวยมากนะ ฝักก็กินได้แล้วค่ะ เนี่ย ฝักก็ไปลวกเนาะ วิตามินเคสูงนะ วิตามินเควิตามินเคไปช่วยใน เรื่องของกระดูกเนาะ แคลเซียม กินเข้าไปมากๆมันจะไปกองกันอยู่ในเส้นเลือดนะคะ ส่วนส่วนเกิน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีวิตามินเคเข้าไปเนี่ยก็จะช่วย ดึงแคลเซียมไปใช้ได้ดีนะคะนี่คือประโยชน์ของเขานะคะประโยชน์ของแคลเซียม วิตามิน เค ทู อ่าเนี่ย อันนี้ อะคาอิค่ะ ปาล์มกิน ปาล์มกินลูกปาล์มกินผล อะคาอิ ปลูกไว้แทบจะบอกว่า หลุมเดียวกันกับ มะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้บอกว่าพันยักษ์ ก็ยังไม่ได้เห็นใบเห็นดอกสักที เนาะ นี่ค่ะปลูกไว้หลุมเดียวกัน ใกล้กันมากเลยนะคะก็เล็งๆว่า ให้พวกเธอโตไปด้วยกันนี่แหละนะพึ่งพาอาศัยกันไป นี่ก็ปาล์มกินลูกชนิดหนึ่งนะคะ ซื้อมานานมาก เธอก็โตยากยาก นะ รากิน ก็อยู่อย่างนี้ค่ะล่อแร่แร่มานานมากละ สังคิง ลูก ลูกรักลูกชังไม่อ้อยนะคะ เหมือนจะรอดเนาะ เหมือนจะรอดปลูกยากค่ะทุเรียน แต่ก็ท้าทาย กระปามฟอกเทล ฟอกเทลนี่ก็กินลูกได้นะ ทับเทียมทับทิม ทับทิมเม็ดนิ่ม เขาว่าในมันอ่อนมันนิ่มค่ะกินได้แมนบบูนี่นะลองดู ปลูกใกล้ๆกับปาล์มฟอกเทล เป็นแถวเป็นแนว นะรั้วหน้าบ้าน อันนี้ บักเขียบค่ะพี่น้องน้อยหนา อันนี้น้อยหนาฝ้าย ทุกอย่างกำลังงาม มะขามเทศ งามที่หลังเขา นี่ลำไย ลำไยทวายนะคะ ดูซิจะทวายจริงไหม ปลูกไว้กับ นี่ค่ะ ลิ้นฟ้าเพกา สูงใหญ่แล้วค่ะในสักหน่อยก็คงจะได้ร่ม นี่ก็ละมุดยักษ์เหมือนกันนะคะ ละมุดยักษ์ เอ่ออันนี้ peanut ค่ะ peanut butter เนยถั่วต้นเนยถั่ว เพิ่งลงค่ะต้องสแลนเขาหน่อย อกร่องทวายนะคะ ก็จะมี ไม่รู้ใครเป็นพี่เลี้ยงใครนะลูกจะแย่งอาหารกันก็ไม่รู้นะคะ ตามภาษา อันนี้กะเพรา กะเพราจะเลี้ยง จะเลี้ยงให้ต้นเขาแข็งแรงใหญ่สูง นะคะก็โดยวิธี นี่แหละค่ะเด็ดดอก ถ้าออกดอกก็เด็ดออกนะคะ อาหารก็จะไปเลี้ยงลำต้นเขาซะส่วนมาก ทำให้ลำต้นเขาใหญ่ อยู่ด้วยกันกับ นี่ค่ะหลากหลาย <laughs> ลุมหนึ่งปลูกหลายอย่างค่ะ นี่ฝรั่ง ฝรั่งจะหัวจุกไหม สงสัยจะเริ่มแก่ เนี่ยแม่ก็ชอบเด็ดไอ้พวกนี้ออกนะคะ ให้เขาได้ไปเลี้ยงส่วนที่ควรจะไปเลี้ยงนะคะไม่ต้องมาเลี้ยงยอด ไม่ต้องมาเลี้ยงยอดอ่อน นะคะ นี่คือวิธีการของแม่อ้อยนะก็เด็ดทิ้งนะคะ แล้วก็จะเหลือไอ้พวกนี้สวยๆแล้วก็เป็นร่มเงาให้เรา ร่มเงาให้เรา เนี่ย ได้ร่มได้เงาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น น้อยหนา น้อยหนาเพชรปักช่อง เพชรปักช่องอันนี้ น้อยหนาหนังนะคะ ไม่ได้โชว์นี่นานละ มาเวอร์ค่ะมาเวอร์มะง่ว มักเวอร์ มักเวอร์สูงค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามักเวอร์นี่กินกินใบมันนะคะ กินใบเป็นผัก แม่นบ่พี่น้อง กินใบเป็นผัก เนาะ ก็หอมตามประสา นี่ก็ได้ลมแล้วค่ะได้ลมได้เงาละมีมีมีลูกด้วยนะออกลูกละ ออกลูกละ ก็กำลังจะดูว่าเธอจะเป็นพันธุ์ไหน นะคะเพราะว่าที่ปลูกมาเนี่ยยังไม่เห็น ลูกเลยมันเพิ่งงามค่ะ เขาเพิ่งได้ปุ๋ย ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ก็จะดูว่าเขา จะเป็นพันธุ์ไหนอะไรยังไงนะคะ ถ้าโอเคดีก็จะเก็บไว้นะคะแล้วก็ย้ายที่ให้เขานิดนึง ขนุน อันนี้ก็บอกขนุนไร้ยาง จริงหรือไม่นะคอยติดตามดู ปลูกเป็นต้นคู่ค่ะ กับขนุน อันเนี้ยใบแฉกๆเนี่ยไม่รู้อะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าซื้อมานานละ จนจำไม่ได้ อันนี้ก็ละมุด ปลูกไว้สองต้นนะคะละมุด มีมะกรูดด้วยนะคะปลูกไว้กินใบ ละกอค่ะละกอละกอต้นเตี้ย กำลังงามค่ะทุกคน งามมาก นะเธอรอด เธอรอดมาหลายแล้งสองแล้งหนึ่งแล้ง อันนี้แล้งที่สอง กล้วยค่ะ กล้วยปลูกไว้สองอันสองพันด้วยกันนะก็เหลืออยู่อันเดียว ถ้าจะงามอยู่นะ มีต้นใหญ่อยู่นะคะทุกคน ต้นใหญ่เลยนะ อ่า ปลูกไว้ กับนี่แหละค่ะหม่อน กับมะนาวคุณตา อ่า มะนาวคุณตา เรียกจนติดปากแล้วค่ะว่ามะนาวคุณตาเป็นมะนาวที่อร่อยที่สุดในโลก ต้นติ้วค่ะผักติ้วค่ะพี่น้อง ต้นติ้วเพิ่งเอามาลง ไม่เงาไม่เฉานะคะ ไปได้เรื่อยๆนะคะต้นติ้ว มานี่ค่ะ เพชรบัลลาด เพชรบัลลาดโตได้ใจค่ะ โตไปเรื่อยๆไม่เคยชะงัก นะคะทั้งๆที่แมงกินใบจนนะคะ ยอดอ่อนมาทีไรก็โดนตลอด ช่วงนี้หน้าฝนนะแมง งอบช้าง ช้างงอบ งอบช้างชอบลง อันนี้ สะเดา กระเดาซาอุนะคะกระเดาซาอุ ปลูกไว้กินยอด ปลูกง่ายค่ะก็ เนี่ยตรงนี้คือ ลำไยคริสตัลนะคะ เนี่ยซึ่งปลูกไว้ตั้งเยอะนะคะเหลืออยู่ต้นเดียว ไม่ตายแต่ก็งามยากมากนะคะโตยากโตช้า กระถินสุดที่รักของแม่อ้อย วันนี้ ดกนะคะฝักดกมาก แกะละ แกะกินได้ละนะ ฝักดกมาก เดี๋ยววันนี้เป็นกินส้มตำกันนะคะ บ่ายๆซื้อส้มตำมากินแซ่บๆ อันนี้เกินกินละ กระเจี๊ยบเขียวสามฝักนี่เกินกินละ อันหนึ่งก็แก่ เนี่ย แก่ เม็ดพวกนี้แหละค่ะมันจะ มันจะขึ้นแบบว่า เนี่ย ถ้าหล่นลงนี้ก็คือร่วงลงนี้ก็คือเกิดตรงนี้แหละค่ะ มีใครสนใจอยากได้ไหมคะเนี่ย ปลูกง่ายมากเลยนะทุกคน อย่างที่บอกนะ เป็นเป็นผักนะเอาไปลวกกิน วิตามินเคสูง วิตามินเคสูง อันนี้ก็น่าน่าเอาไปทำ น่าเอาไปทำบอนไซเนาะทุกคน <laughs> อีกแล้วครับท่าน เยอะแยะไปหมดบอนไซที่บ้าน ก็พอเจออย่างนี้แหละนะอันนี้กระเจี๊ยบแดง นะ พี่ที่น่ารักคนหนึ่งเอามาให้นะก็หวานๆทิ้งๆแถวๆเนี้ย อันนี้ไพลหายากนะทุกคน ไพลหายาก ชื่อไพลอะไรเนาะ คนขายถามอยู่ว่า พี่มันยังเหลืออยู่ไหมมันหาไม่ได้แล้วนะอ่าก็พอดีแหละ มันก็ยังอยู่ดีอันนี้ส้มโอ ส้มโอแดงนะคะ ส้มโอแดง ก็ไปได้เรื่อยๆแต่ว่าโดนตลอดนะยอดเนี่ย แทงยอดมาทีไรก็โดน หนอนมากินตลอด กาสลองเนาะ ดอกปีบ นี่ก็ จริงๆแล้วทำเป็นไม้ดัดนะสังเกตดูนะคะว่า นี่ฮะ รากเขา แต่ก่อนนี่แม่อ้อย มีช่วงหนึ่งแม่อ้อยเล่น เล่นไม้ทำบอนไซเยอะ นะไปเจอ ไอ้นี่ฮะไปขุดเอาแถวๆที่เขาทิ้งๆกว้างๆกัน นะจากอันเล็กๆนะคะทุกคน มันอันเล็กๆนะคะเล็กๆดูซิมันงามเลยนะเนี่ย เนาะเอาไว้ไหนเขาก็อยู่ได้ เขาจะเป็นไม้ดัดที่สวย ดอกปีบหอมนะคะ หอมแล้วก็สวยดอกปีบ อยู่กับนี่ค่ะ อันนี้ น่าจะเป็นอะไรนะทุกคนสเลเตเหรอคะ แก้วมังกร อยู่กับ foxtail ต้นนี้งามสุดแล้วค่ะ foxtail foxtail ปาล์มกินลูกได้ปาล์มประดับ ส่วนมุมข้างนี้ ก็ foxtail แล้วก็ เนี่ย ช้อนทอง คุณอาเอามาให้ปลูก foxtail ก็ เนี่ยต้น มะม่วงเนาะ มะม่วงปลูกในเข่ง สูงใหญ่แล้วค่ะ ปลูกในเข่ง นี่ก็ไม้ดอกค่ะเอามาจากแฟลตจะทิ้งก็เสียดาย นะคะ ก็ส่วนเล็ก ส่วนเล็กส่วนน้อยของแม่อ้อยนะคะ สำหรับวันนี้ คงอยู่กันอีก หลายชั่วโมงนะคะ เป็นโอกาสและอากาศดีเลยแหละนะคะ อาทิตย์ที่แล้ว ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วสองสามวันที่แล้วเนี่ยมาทำ ดายหญ้าตรงนี้นะคะ มีความสุขค่ะทุกคน มีความสุขมากอยู่กับสวนน้อยๆนี่แหละนะคะ แค่นี้ก็ทำไม่ทันแล้วค่ะ เดี๋ยวสิรกมาก จะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ